โอเค เราไม่ไหว เราดูจากเมื่อวานเราไม่ไหว เราถอยนะคะ เราเอาออกหมดแล้ว เราเอาเศษมันมาเล่นเนาะ450เราจะไปเล่นกันเบาๆนะคะ เบาๆก็คือ5ไม่รู้จะยังแข็งอยู่ไหม300 300ก็ต้องไปถึง700 300ถือว่าไกลอยู่นะ เพราะว่าก็เกือบจะเท่าที่เอามาเลยเนาะ
I is the king of the sea.
750ใช่ไหม เอ้ย ได้อยู่ ตั้งใกล้ๆก่อน มีมาแล้ว100
How did you find me?
เข้านะ เออ เข้ามานี้ นี่ ตัวนิ่มนี่ต้องขยี้นิดนึงอ่ะ
I is the king of the sea.
เรา600แล้วจ้า ตั้งใกล้ๆก่อน ดูที่มันไปถึงก่อน ไอ้มวก ไม่ไหว ถ้าดันสู้ก็เข้าไปแล้วเนี่ย
How did you find me?
โอเค เพื่อ ไม่เข้า
I is the king of the sea.
ไม่รู้จะจับได้ฟุกตัวใหญ่ไหม ขนาดตัวนิ่มยังต้องตีหลายทีเลย ตายจะเข้าให้ไหมล่ะ ไม่เข้าอ่ะ โอ้เมื่อกี้อุตส่าห์ไปถึง600ตัวใหญ่ขึ้นถี่เลยอ่ะ ตัวนี้มา เข้าหน่อย เฮ้ย ทีนี้มันไม่เข้าอ่ะ โอ้ถ้าเข้าก็ยังได้สัก100 200เอ้ย ได้200จบเลย จบเลย คือปล่อยจอยเลยอ่ะ ไม่น่ารอดแล้วโหเซ็งเลย
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง 0.7% นับจากยอด turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย